เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการใช้กัญชา รวมทั้งออกมาแนะนำวิธีใช้ไม่ให้อันตรายอยู่เสมอ สำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดังบีมศรัณยู และล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยอีกหนึ่งอาการที่บีมเรียกว่าเหลืองที่เป็นผลข้างเคียงจากกัญชา พร้อมกับบอกวิธีหากเกิดอาการแบบนี้ โดยล่าสุดบีมได้โพสต์ภาพตัวเองสีหน้าอิดโรยบนในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความที่ว่าเหลืองที่ไม่ใช่สีอาการเหลืองคืออาการข้างเคียงจากกัญชาที่พบได้ในบางคนที่ไวต่อสารในกัญชามากหรือได้ปริมาณที่เกินควรจะมีอาการง่วงนอนมากกว่าปกติ ปากแห้ง คอแห้ง หิวน้ำ เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน ถ้าเจออาการแบบนี้ควรกินน้ำเปล่าเยอะๆ น้ำหวาน หาอะไรกินเพื่อลดอาการนะสหาย แต่เอาจริงมึงอ้วกเหอะ อย่าลืมใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น แฮชแท็ก หลักสูตรปรมาจารย์ แฮชแท็ก พลังใบ แฮชแท็ก ปั่นกว่านี้มึงไปเอาจักรยานมา แฮชแท็ก กระท่อมวีด culture แฮชแท็ก ให้มันเริ่มที่รุ่นเรา แฮชแท็ก gangster education และ แฮชแท็ก จี ที เอ really life ไม่สนับสนุนให้มีผู้อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีใช้โดยผิดกฎหมาย ขณะที่มีชาวโซเชียลและแฟนๆ ต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก